ตากใส่ก็ตากอยู่บ้านเด้
ป้าน่ะ
ตากเดินบ้านพุ่น
มันบนทอดที่
มีคนตากซอย
แหล้ว
โอ้ยใครตากตากคนเดียวน้องสาวนะก็ซี่มาแล้ว
เขาเป็นคนสีเด้เขาก็ตาก
เออ
เนี่ยตากคนเดียวเฮ็ดคนเดียว
ซี่หรอ
เฮ้ เคี้ยวเออเตออยู่นะ
เจ้า โอ้
บ่ได้พอเจียวอันมันก็ไกลสนานเลี้ยงแล้วน่ะ
อ๋ออันนั้นของคนอื่น
ขอเกลียวนะ
บ่รู้จักเออโอ้ยอันนี้เขามีรถเกียวก็ใหญ่ว่ะ
เม่นแหนของ
เออ
มันเป็นน้ำบ่น่ะในร่องน่ะ
แห้งบ่
โอ้โห
บ่แห้งบ่
เดี๋ยวซะแห้ง
บ่แห้ง
ในสระมันยังบ่แห้งจักหน่อย
อืม
ร้อย
อืม
น้ำบ่ค่อยแห้งดอกร่องอ่ะ
ในสระในบ่ใช่แห้งจักหน่อย
มันอยู่น้ำแล้วเนาะ
เออ
แม่น
เนี่ย ไอ้ตรง ไอ้นั่นน่ะมันยังไอ้นั่นเลย
บกเลย
เบิ่งมันเบิ่งมันมากินข้างฟัง
อืม
ตามที่จริงบอกให้มันกินตอนแรงเนี่ยมันเปิดแมงให้มันกิน เปิดแมงให้มันกินตอนแรง
นอนเล่นนอนเบิ่งป่าอยู่เนาะมันบ่ายอยู่
ก็เอา
สองทุ่มสามทุ่ม
เอาผักลงไปบ่ปะทองผักให้มันกินบ่
ฮะ
กิน
ผักอ่ะ
นั่นเลยนะ
มันเลยในกล่องนั่นนะ
กินแต่กลาง
อืม
กินดีจัง
ก็ดีด้วยนะเราปลูกผักไว้ซั่นเนาะ
คุณนะปักไว้คุณนะ คุณ
ขายบ่เบิดเราก็ไม่กิน
ปักไว้คุณนะ สลัดมันกินดี
ใบไม้
ดิ
ร้อย
โอ
อืม้
ยเรียกมาแต่ตาประโยชน์หมดเลยเนาะ
แม่น
วันเนี้ย
แต่สลัดคนอื่นบอกกล้าให้มัน
โอ้แม่นแม่น
อ๋อเดี๋ยวนะใส่พริกดิ
เขาหาเขาใส่พริกเลย
บอยันใส่ยา
หาเขาใส่พริกมา
บอใส่ยา
อันนะ
ฉีดยา
หาเขาใส่พริกมาปลาเฮายี่
ของเราของเราบ่ใส่ยาเด้
อืม
แม่นนะ
มือมือสุดท้ายเนาะทอนมาให้ซ่องทั้งซี่
อืม
กินดีจังสิ
บ่ถึงชั่วโมง
แบบนี้บ่ต้องบ่เสียเลย
อืม
อืม
เมนเนาะ
เนี่ยเขาวันสลัดไว้เนี่ยมือใดกูฆ่าสลัดมาบดกูหยดให้ปากกูว่ามึงบ่ต้องให้คนอื่น
ให้แม่ คนไหน ให้ป้าแม่
เอาทายและเด้ป่าตาไปเบิ่งบ่เคยเห็นปลา
ไปใต้ห้องไปใต้ห้องลอยได้ไม่จับปากมอง
คน ทายและเด้
นั่นแหละไอ้ร้อยกินนะ
ปลาดุก
แค่
ปลาบ่ลอยปลาดุก
กินดีอยู่
เก็บนึ่งรู้บอกว่า แค่เอ้ยเก็บดักแค่นึ่งได้เด้
อาบน้ำแล้วติ
เอาฉัน
อ
มา
เนี่ย
เออน้ำเซเว่นใช่ปะ
แต่เบ็นก้อนมื้อนี้ค่ำถึงยายอยู่คนเดียวนะพากันหนีมันนะ
มันก็ดีละใหญ่คนเดียว
ไปไปไป
นะสบาย
นี่ก็ปล่อยใหญ่เลย
นะยายอยู่คนเดียวยายรักหนีไป
เออ
ใหญ่
ยายรักหนีไปเล่น
แม่ก็บอกเคย
ได้ครับก็ได้ดอกอันใหญ่เขียวมากยกบ้าน
คนเดียวของป่า
บอกเป็นหนีเนี่ย
ที่ร้อย ร้อย
พอมา
ใหญ่ยกบ้านมาเขียวมากที่
ไปเลย
โอ้เขียวนะเว้ย
ไปเลย
เก็บ
ไปบ้านเลยใหญ่
ปากแดงจึ้ง
ยายเป็นนะ
แกอาบน้ำแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้ว
อาบเสร็จแล้วก็ไป
เออ ไปละวันนี้แวะยาย
แล้วดีนะ
ดีนะเว้ยนะมันยุ่งใช่ มันบ่สิ เป็นตาย้านนะ
โอ้ยเราเป็นอย่างนี้เข้าไฟเข้ามา
มันเป็นตาย้านเนาะ แล้วก็มีแต่ไทบ้านเฮาซ้ำเนาะ ดอกแคแกก็เก็บไปขายได้เนี่ยแพเยอะเลย
ได้เลยเนาะอันนี้ก็ขายได้เบิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแกออกตลาดเนาะ
เออ